ทำนายดวงชาวราศีตุล กับชาวลัคนาตุล ในเดือนธันวาคม 2566 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุล นะคะ ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครอง แถมคุณเองก็มีความสนใจทางด้าน โหราศาสตร์อย่างมาก คุณ เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้มีความสามารถทางด้านการเรียน ท่านที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษา ท่านที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ ผลคะแนนออกมาดีมากจนน่าตกใจ คนที่ยังเรียนอยู่เนี่ยผลการเรียนจะออกมาดีมาก โดยเฉพาะวิชาทางด้านวิทยาศาสตร์ และวิชาทางด้านภาษา ท่านที่เป็นนักเรียนสายภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่น จีน ผลการเรียนออกมาดีเยี่ยมสอบผ่านทุกวิชา ท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาและมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย ช่วงนี้คุณน่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผลการเรียนออกมาดี หลังจากนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทางด้านการเรียนการศึกษา คุณจะได้ไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนาในเดือนธันวาคม ในเดือนธันวาคมเนี่ยคุณมีดวงจะได้ไปร่วมพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ พิธีกรรมบูชาราหู มีเกณฑ์ได้เจอพระเก่งๆ จะได้เครื่องรางของขลังดีๆมาบูชา ท่านจะเดินทางไปหานักโหราศาสตร์หมอดู คุณมีเกณฑ์จะได้เจอหมอดูเก่ง หรืออาจจะได้เจอคนเก่งๆ ช่วงนี้โครงการต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จดีเยี่ยม แต่ไพ่ใบนี้แปลว่าคุณน่ะจะทะเลาะกับคนอื่น มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเพราะ เครียด เหมือนคุณอะจะมีความเครียดบางอย่างเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้คุณหงุดหงิดโมโหโทโสทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ คุณ มีดวงจะได้รับข่าวร้าย และมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาท ช่วงเนี้ย คุณน่ะจะพูดจา ตรงไปตรงมา พูดจาเหมือนไม้ ผ่าซาก ช่วงเดือนธันวาคุณควรระมัดระวังคำพูด คุณปากกล้าพูดตรงไปตรงมา พูดจาเหน็บแนมคนอื่น พูดจาทำร้ายจิตใจคนอื่น คุณพูดจาเหน็บแนมคนนั้นที เหน็บแนมคนนั้นที เหน็บแนมคนนั้นที ด่าคนนี้ที ทำให้คนเนี่ยเกลียดคุณ จะมีคนเกลียดคุณ เพราะคุณเนี่ยปากไม่ค่อยดี คุณอารมณ์ไม่ดี โมโหโทโสเอาแต่ใจตัวเอง หงุดหงิดอารมณ์เสีย เวลาคุณน่ะทำตัวไม่น่ารักเนี่ย คนก็จะเกลียดคุณ ช่วงเดือนธันวาเนี่ย คุณน่ะมีความเครียดในเรื่องความรัก คุณหงุดหงิดใจ คุณทุกข์ใจ คุณก็มาทะเลาะกับเพื่อนที่ทำงาน คุณมีปัญหาเรื่องความรัก คุณเครียดในเรื่องความรัก คุณไปชอบคนที่มีครอบครัวแล้ว และมีคนที่อยากจะ แข่งขันกับคุณ คุณมีคู่แข่งในสายงานที่น่ากลัว แล้วมันทำให้คุณเนี่ยเกิดความทุกข์ในใจมาก คุณมีความวิตกกังวล กลัวโดนแย่งผลงาน คุณเจ้าชู้ คุณมีเมียหลายคน เนี่ย คุณน่ะเจ้าชู้ คุณมีเมียหลายคน เมียน้อยเมียหลวงทะเลาะกัน มันทำให้คุณน่ะเครียด ชาวราศีตุลท่านจะมีปัญหาในเรื่องความรัก จะมีความทุกข์ใจ จะมีความเครียด เนื่องจากท่านเนี่ยมีความรักที่ฟุ่มเฟือย รักมากมายเหลือเกิน ได้หมดถ้าสดชื่น มันทำให้คุณเนี่ยเดือดร้อน ท่านเจ้าชู้ มาก คุณเป็นคนปากหวาน คุณเจ้าชู้ คนที่มาคุยกับคุณก็หลงคารม คุณเจ้าชู้ เจ้าชู้หาตัวจับยาก มันก็เลยทำให้คุณเดือดร้อน คุณเจ้าชู้ คุณไปชอบคนที่มีครอบครัวแล้ว ให้ระวังจะโดนฟ้องเป็นคดี หรืออาจจะมีปัญหาหรือมีคดีความที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรัก คุณอาจจะเนี่ย คุณอะเจ้าชู้ แล้วคุณก็เดือดร้อน ให้ระวังใบเนี้ย โดนของ อันเนี้ยหมอผี อันเนี้ยโดนของได้ ท่านจะได้เดินทางไป นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้ไปเที่ยววัดร้าง ได้ไปเที่ยวโบราณสถาน จะได้เข้าไปร่วมพิธีกรรม จะได้รับข่าวไม่ดีทำให้ตกอกตกใจนะ ให้ระวังมีเรื่องเดือดร้อนเข้ามาโดยไม่คาดฝัน อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนเข้ามาโดยไม่คาดฝันโดยที่คุณเองก็ ไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว มีคนมาทำให้คุณเนี่ยไม่สบายใจ มีคนมาทำให้คุณทุกข์ใจ มีคนมาทำให้คุณไม่สบายใจ มีคนมาทำให้คุณทุกข์ใจ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของสังคมที่ คนที่ ท่านเป็นคนปากหวาน คุณเป็นคนทำงานเก่ง ท่านที่รับราชการเป็นทนายความจะมีปัญหาเครียดให้คิดมาก สุขภาพไม่ดีเท่าไหร่ จะเป็นโรคเครียดโรคไมเกรนได้ การงานของท่านยังมีความก้าวหน้าดี แต่ว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องความรักค่อนข้างหนัก สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่าย ท่านจะมีปัญหาในเรื่องความรัก เพราะความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณเดือดร้อน หรือ มีความรักผิดๆเข้ามา ท่านที่ยังโสดเนี่ย คุณกำลังมีความรักผิดๆ เป็นความรักที่ผิดทำนองคองธรรม อาจจะมีการยื้อแย่งคนรักของคนอื่น หรือไม่คุณน่ะ ก็ไปชอบคนที่เขามีคู่อยู่แล้ว คุณอาจจะไปยื้อแย่ง แฟนเก่า คุณอาจจะพยายามไปยื้อแย่งคนรักเก่าจากสามีของเขา คุณมีปัญหาเรื่องคู่แล้วคุณหงุดหงิด อาจจะมีการทะเลาะกับคนใกล้ชิด ความรักที่ผิดศีลธรรม ความรักที่ยื้อแย่งจะนำมาซึ่งปัญหา คุณมีเกณฑ์ที่จะเข้าสู่ด้านมืดหรือไปหาพวกหมอผี คุณต้องการที่จะสมหวังในความรัก คุณ มีความรักสองครั้ง หรือมีเมียสองคนก็ได้นะ ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่มีเมียสองคน ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือคนที่มีเมียอ้วน เมียผอม เมียดำ เมียขาว คนที่ได้ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่ามีภรรยาสองคน หรือมีผัวสองคน มีเมียสองคน มีผัวสองคน คุณมีปัญหาเรื่องเมียน้อยเมียหลวงก็ได้ คุณอาจจะเจ้าชู้จนเกินไปอ่ะ แล้วก็ทำให้ตัวเองตกเป็นเป้าหรือเดือดร้อนในภายหลังได้ ความเจ้าชู้ของคุณน่ะ จะทำให้คุณน่ะ อันนี้จะเกี่ยวกับมีคดี โดนคุณไสย โดนทำเสน่ห์ มีคดี โดนฟ้อง อันนี้ก็คือเป็นคดีหมิ่นประมาทได้ แต่คุณน่ะเป็นคนที่ปากหวานนะ แต่คุณน่ะเวลาโมโหขึ้นมา คุณเป็นคนที่ปากหวาน แต่เวลาคุณโมโหขึ้นมา คุณเป็นคนที่ ด่าแสบเหน็บแนมคนเก่งมาก เหมือนกับว่าราศีตุลช่วงธันวาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความรักอ่ะ คุณอาจจะมีเมียอยู่แล้วแต่คุณไปชอบผู้หญิงที่มีผัวอยู่แล้วก็ได้หรือไม่คุณก็มีผัวอยู่แล้วอ่ะแต่มีผู้ชาย ที่เป็นสามีเก่าของคุณอ่ะพยายามมาตามตื้อให้คุณกลับไปอยู่กับเขาก็ได้เป็นช่วงที่ชีวิตมันว้าวุ่น ความรักทำให้ชีวิตว้าวุ่นความรักที่ผิดทำนองคองธรรมทำให้สับสนทำให้เครียด ให้ปฏิบัติธรรมปลงและเข้าสู่หนทางธรรมะจะช่วยให้คลายความเจ็บช้ำหรือทำให้มีดวงตาเห็นธรรมอย่ายึดติดในเรื่องความรักเพราะมันจะเป็นหนทางนำไปสู่ปัญหามากมายสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีตุลโชคดีค่ะ